ที่มุสลิมแต่กำเนิดชอบถามมุสลิมใหม่มากๆเลยนะครับ ซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็เป็นคำถามที่แนะนำให้เลี่ยงนะครับก็คือการถามเขาถามมุสลิมใหม่ว่า เข้ารับอิสลามเพราะอะไรนะครับเข้ารับอิสลามเพราะอะไรนะครับ คำถามนี้เนี่ยเหมือนเป็นคำถามปกตินะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองคำถามให้ดีมันเป็นคำถามที่เหมือนกับการตรวจสอบมากกว่านะครับมากกว่าที่จะเป็นประโยชน์นะครับ ในขณะที่เราถามเนี่ยตัวตัวนัฟซูเราเองเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมานะว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยเข้ารับอิสลามด้วยความสุจริตไหมความเจตนาดีไหมนะครับแล้วถ้าเกิดไอ้คำถามหรือความนัฟซูที่เกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมัน ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับคนที่เราถามเนี่ยคือคนที่อัลลอฮ์รักเนี่ย เอ่อเรารับเต็มๆเลยนะครับไม่ว่ามันจะเกิดมากหรือเกิดน้อยก็ตามนะครับ ทีนี้ในสังคมมุสลิมเราเองเนี่ยเรามีกรอบหนึ่งที่ที่ที่น่าแปลกใจนะครับคือการเราไปเข้าใจว่านะครับ การเป็นมุสลิมแต่กำเนิดเนี่ย ดีกว่าหรือย่อมดีกว่าคนที่เป็นมุสลิมใหม่แอดเนี่ยพูดในฐานะมุสลิมแต่กำเนิดนะครับคือมันไม่ได้มีการการันตีอะไรเลยนะครับว่าการเป็นมุสลิมแต่กำเนิดเนี่ย มันจะหมายถึงการที่คุณมีเจตนาดีกว่าหรือมีความศรัทธาแน่นกว่าหรือมั่นคงกว่าในศาสนาอิสลามนะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาคือทำไมเราถึงมีความเชื่อแบบนี้ว่าการเป็นมุสลิมแต่กำเนิดมันดีกว่านะ มันดีกว่ามุสลิมที่เข้ามาจากการแต่งงานอ่ะถึงเขาจะเข้ามาจากการแต่งงานทำไมคุณถึงมีความมั่นใจว่าการที่คุณเกิดมาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะรักคุณมากกว่าอัลลอฮ์จะให้สวรรค์กับคุณมากกว่ามันไม่มีอะไรการันตีการันตีนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็นมุสลิมแต่กำเนิดนะเป็นมุสลิมแต่กำเนิดแล้วก็ ห่างจากศาสนาไปมาระยะหนึ่งเลยนะครับในช่วงเรียนนะครับเนื่องจากเราตั้งคำถามแล้วเนี่ยทางอิหม่ามเขาหรือครูเขาตอบ ที่ไม่ไปกับโลกนะครับอย่างเช่นว่าบอกว่า ออกออกจากนอกออกคนออกนอกโลกไม่ได้นะครับยิวโกหกอะไรนู่นนั่นนี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอัลลอฮ์จะให้ออกเราก็ออกได้นะครับมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเขาโกหกอะไรหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยห่างออกจากศาสนาอิสลามมาระยะหนึ่งเลยนะแล้วเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ที่ตัวผมเองเนี่ยก็เข้ากลับมาเข้าสู่ศาสนาอิสลามผ่านการการการค้านะครับคือเกิดจากการที่ ธุรกิจของผมเนี่ยที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับกลับมาเกี่ยวข้องกับศาสนาทำให้ผมกลับมาเรียนรู้ศาสนาอิสลามว่าไอ้ที่เราเคยเคยมีตั้งข้อสงสัยและมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วเกิดจากปัญหาอะไรนะครับแล้วทำให้กลับมาเป็นมุสลิมโดยสมบูรณ์นะครับทีนี้ถามว่าแล้วผมมีเจตนาบริสุทธิ์หรือเปล่าอ่ะเห็นไหมครับถ้าคุณถามขึ้นมาหรือคุณกล่าวหาหรือตั้งคำถามอะไรขึ้นมาที่เป็นเชิงลบกับผมเนี่ยคุณก็ไม่รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณตั้งขึ้นมามันเป็นบวกหรือเป็นลบมันคือความขาดทุนนะครับมันคือความขาดทุนนะครับดังนั้นเองเนี่ยการเป็นมุสลิมที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราไม่มีทางรู้ได้เลยนะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของมนุษย์เราอยู่แล้วที่ว่า เราจะไปตัดสินใครนะครับว่าเขาจะเป็นมุสลิมที่ดีหรือไม่ดีใครที่อัลลอฮ์รักหรือไม่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่รักนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยเมื่อนะครับไม่ว่าเขาจะเข้าเขาจะเข้าอิสลามมาจากการแต่งงานก็ดีนะครับจากการอะไรก็ตามก็ดีเนี่ยสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ยเขามาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเป็นมุสลิมเดิมหรือมุสลิมแต่กำเนิดหรือมุสลิมที่อยู่มาก่อนเนี่ยควรจะสนับสนุนเขาไม่ใช่การตรวจสอบเขานะครับแต่เป็นการให้กำลังใจนะครับให้คำแนะนำให้ ให้เครื่องมือกับเขาชวนเขาให้เขารู้สึกว่าเออการมาอยู่ในชีวิตหรือโลกของมุสลิมเราเนี่ยมันอบอุ่นนะมันมันปลอดภัยนะมันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคุณบอกว่าการเป็นอิสลามดีใช่ไหมครับการเป็นมุสลิมเป็นสิ่งที่ดีแล้วเรามีเครื่องมืออะไรล่ะที่เราจะยืนยันว่า สิ่งที่ที่เราบอกว่ามันดีเนี่ยมันดีกับชีวิตเขาจริงๆทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับเราโชว์เขาสิว่าการละหมาดของเราเนี่ยทำให้จิตใจเราสงบอย่างไรนะครับทำให้เราปล่อยวางเรื่องทางโลกแล้วก็ทำให้เรามีสมาธิอย่างไรนะครับเรื่องการถือศีลอดดีทั้งต่อโลกหน้าและดีทั้งต่อสุขภาพในโลกนี้อย่างไรนะครับคือเรามีเรื่องมากมายที่เราจะแบ่งปันแล้วก็ทำให้ชีวิตเขาชีวิตมุสลิมใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปนะครับนี่ก็เป็นมุสลิมเราเองนะครับที่จะต้องช่วยกันปรับช่วยกันช่วยกันปรับตัวนะครับแล้วก็ไม่ตัดสินนะครับ คนอื่นๆที่เขาเข้ามาสู่อิสลามไม่ว่าจะด้วยทางไหนนะครับคุณต้องไม่ลืมว่าอัลลอฮ์อนุมัติแล้วนะครับให้เขามาเป็นมุสลิมวันนี้ จะด้วยการแต่งงานก็ดีจะด้วยการเปิดบริษัทก็ดีหรือจะด้วยการที่ คุณแม่เข้าแล้วตัวเขาอยากเข้าก็ดีหรือไม่อะไรก็ตามเนี่ยวันนี้เขามาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเรามาเฉลิมฉลองกันนะครับเรามาช่วยกันว่าอ่ะมามาเรามาสังคมมุสลิมมันน่ารักมันอบอุ่นนะมัน มีเรื่องมากมายที่จะต้องที่ต้องช่วยกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับให้เขาได้รับรู้อิสลามได้มีเครื่องมือที่จะมีความสุขมีความสงบมีชีวิตที่ดีขึ้นตามหลักการของศาสนาอิสลามในโลกนี้ในโลกดุนยานี้และในโลกหน้าคือโลกอาคิเราะห์นั่นเองครับก็ฝากเพื่อนๆน้องๆนะครับมุสลิมนะครับทุกคนด้วยว่า เราเราเลิกวัฒนธรรมการถามกันนะครับว่าอยากแนะนำให้เลิกก็เลี่ยงก็ดีครับว่าไอ้การถามว่าเข้ารับอิสลามเพราะอะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันกลายเป็นย้อนกลับเข้าตัวเราเองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์เสียทีเดียวเราอาจจะทำให้เกิดความขาดทุนนะครับแล้วเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับผู้ถูกถามด้วยในบางครั้งนั่นเองครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะนำมาฝาก มุสลิมทุกท่านนะครับที่จะ ได้มีประสบการณ์หรือได้มีโอกาสร่วมงานหรือได้ทำได้ใช้เวลาร่วมกันกับมุสลิมใหม่นะครับไม่สำคัญนะครับว่าเขาจะมาที่มาจากไหนจะแต่งงานแล้วยังไงนะครับแล้วสุดท้ายที่สุดวันนี้เขามาเป็นมุสลิมแล้ว มาเจอเราอัลเลาะห์ให้มาเจอเราแล้วเนี่ยเราส่งมอบนะครับสิ่งที่ดีที่สุดความรู้สึกดีๆต่อกันให้กับเขาณวันนี้เดี๋ยวนี้นั่นคือสิ่งที่สวยงามตามหลักการของศาสนาอิสลามนั่นเองครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสลามุอะลัยกุมครับ